ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ถึง 31 ธันวาคมปลายปีแล้วนะคะ ปี 2565 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกันย์ค่ะ หรือเกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนนะคะ ถึง 16 ตุลาคม ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับฟังคลิปของอาจารย์อยู่นะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานในเรื่องของความสำเร็จต่างๆ ที่ปรารถนาเกิดขึ้นในช่วงปลายปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน โชคลาภหรือว่าความรักนะคะ อธิษฐานจิตร่วมกันกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะตั้งจิตถึงคุณด้วยนะคะ แล้วก็สับไพ่ทั้งหมด 9 ครั้ง เลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งนะคะ ตามตำแหน่งของจักรราศี ชาวราศีกันย์ท่านใดพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ 9 ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นค่ะ เลือกไพ่มา 12 ใบค่ะ 12 ตำแหน่งค่ะ <coughs> การทำนายแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาท่านใด หากว่าชาวราศีกันย์ท่านใดนะคะ ที่กำลังรับฟังอยู่ ต้องการคำทำนายส่วนตัวกับเรื่องราวจากวันเดือนปีเกิด กับคำถามกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่กำลังพบเจออยู่นะคะ หรือต้องการคำแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ ในช่วงปี 2565 66 โทษทีค่ะ ก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเค อาจารย์เลือกมาครบแล้วนะ 12 ใบ 12 ตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีกันย์ในช่วงปลายปีเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นชาวธาตุดินนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นดินเนี่ยบอกเลยนะว่าชาวราศีกันย์เนี่ยหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นทำอะไรก็จะทำแบบช้าๆใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ด้วยไพ่ประจำราศีเนี่ยเป็นไพ่ฤาษีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเก่งอะแล้วก็มีความชำนาญอะไรบางอย่าง เฉพาะตัวเฉพาะด้านนะคะ หรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือรักสันโดษไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับผู้คนเท่าไหร่นะ นี่คือความเป็นไพ่ประจำราศีและก็ธาตุกำเนิดค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีกันย์ในช่วงปลายปีเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากตำแหน่งที่ 1 ก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขยับไพ่นิดนึง <coughs> ใบแรกค่ะ ตัวตนของคุณตนุนะคะ คุณได้ไพ่6ดาบ ถ้า6ดาบมา บอกเลยนะคะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงระยะเวลานี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงการเรียนรู้ลงมือทำไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำปรับเปลี่ยนเป็นผู้นำเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่กำลังพบเจออยู่ แต่เป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการลงมือทำไปพร้อมๆกับการปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาต่างๆ เรียกได้ว่าคุณเป็นผู้นำคุณเป็นเสาหลักหรือคุณเป็นแกนนำอะค่ะที่จะนำพาทุกคนที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องบริวารหรือคนใกล้ชิดไปสู่เส้นทางที่สงบเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ค่ะอาจจะพบเจอเหตุการณ์บางอย่างแต่คุณก็จะเรียนรู้ไปกับมันด้วยพร้อมๆกับการลงมือทำด้วยเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงเวลาของคุณที่ต้องใช้ความรู้ทักษะอะไรบางอย่างติดตัวมาเพื่อลงมือทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าทิศทางการงานนั้นเป็นอย่างไรค่ะตำแหน่งการงานการกระทำนะคะตำแหน่งที่10ได้ไพ่5เหรียญถ้าไพ่5เหรียญมาเนี่ยอาจารย์มองว่ามันกึ่งกลางอาจารย์จะบอกเสมอนะคะว่า5คือกึ่งกลางยังไม่มั่นคงยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนยังไม่ชัวร์นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานการกระทำขอให้ทุ่มเทหน่อยละกันนะคะว่าทิศทางเนี่ยยังไม่ชัดเจน 100% นะคะแต่ก็มีแนวโน้มที่คุณจะได้พิสูจน์ฝีมือล่ะนะ ลงมือทำกับสิ่งที่เป็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นงานหลักไม่ว่าจะเป็นงานเสริมไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษอะไรก็ตามที่กำลังผ่านเข้ามาให้ลงมือทำอย่าเดินหนีนะคะเพราะเรายังไม่รู้ทิศทางข้างหน้าว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรเราต้องรีบฉวยไว้ก่อนคว้าไว้ก่อนลงมือทำไว้ก่อนนะอย่าเดินหนีนะคะเพราะเรื่องการงานการกระทำในช่วงปลายปีเนี่ยคุณอาจจะมีจ็อบพิเศษอะไรบางอย่างนะคะที่มีคนแนะนำมาก็คิดพิจารณาถ้ามีการติดขัดนิดหน่อยก็ลองปรับเปลี่ยนดูค่ะว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัว5เหรียญคือตัดสินใจด้วยความชัดเจนแล้วก็คว้าโอกาสนี้ไว้นะคะถ้ายังโอกาสยังไม่มาเราก็ต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเองในการเดินเข้าไปเพื่อจะติดต่อสอบถามหรือไม่ก็ต้องหาผู้คนเยอะๆค่ะเพื่อ present ในเรื่องของความสามารถต่างๆของตัวเราเองนะคะลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทนะคะทิศทางคือ5เหรียญคือต้องชัดเจนกับตัวเองค่ะในขณะเดียวกันค่ะให้ใช้เรื่องของความเป็นตัวตนคุณต้องคล่องคุณต้องไวนะแล้วคุณต้อง active ตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็ต้องเน้นเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์ประชาสัมพันธ์พูดคุยสื่อสารเจรจาจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลันหน้างานเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์อย่างที่บอกค่ะว่าจะเจอปัญหาจะเจออุปสรรคอยู่บ้างแต่คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความเป็นตัวตนคุณเนี่ยค่ะ Strength เนี่ยแหละจะช่วยคุณนะโชว์ความเป็นตัวตนได้ใช้ทักษะที่ตัวเองมีทุ่มเทนะคะต่อให้มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาคุณก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เพราะตำแหน่งความสำเร็จของคุณเป็น Chariot เนี่ย Chariot เป็นอัศวินนะเป็นอัศวินเป็นนักรบที่ไม่ยอมแพ้กับเหตุการณ์ใดๆเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ตั้งแต่กลางเดือนจนถึงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์ต้องพิสูจน์ตัวเองกับความสามารถทั้งหมดที่มี เอามันลงมือทำไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมงานพิเศษ หรือเป็นจ็อบเล็กๆที่สามารถหยิบจับทำได้ ให้ลงมือทำอย่าปล่อยโอกาสบางอย่างที่หลุดให้หลุดลอยไป หรือต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ในการเดินหน้าตามหาหรือลงมือทำหรือ present ตัวเองนะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจากสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะ ประสบการณ์ต่างๆ หรือความรู้ต่างๆ ที่มีเอามาปรับเปลี่ยนเพื่อลงมือทำนะคะ มีสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน แต่จะทำยังไงให้ผ่านไปได้ก็ทำค่ะทำในสิ่งที่แตกต่าง ปรับเปลี่ยนรูปแบบในสิ่งที่ทำเอามาประกอบในสิ่งต่างๆค่ะ แล้วก็ใช้ความเป็นตัวตนนะทิศทางอาจารย์มองว่าสิ่งที่จะทำให้คุณผ่านในช่วงสถานการณ์ณเวลานี้ที่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ย เหตุการณ์ที่มันมาแบบฉับพลันเนี่ยคุณผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเองกับความเข้มแข็งกับความเด็ดเดี่ยว กับสติปัญญากับความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนนะคะ นี่คือทิศทางเรื่องการงานการกระทำนะคะระมัดระวังเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของรายรับการเงินนะคะ การเงินในรับได้คุณตำแหน่งที่2นะคุณได้ไพ่ Empress ไพ่ Empress เนี่ยเป็นไพ่ราชินีนะเรียกได้ว่าต่อให้งานมีการเปลี่ยนแปลงดูแลทิศทางรายรับก็มีคนอุปถัมภ์คนดูแลอยู่นะ มีผู้ใหญ่เอ็นดู มีผู้ใหญ่คอย support ในเรื่องราวของการเงินให้เนี่ยเห็นไหมคะตำแหน่งสิ่งที่ปกปิดเนี่ยมีใครบางคนคอย support คอยดูแลคอยสนับสนุนคุณในเรื่องราวของการเงินอยู่นะ ก็ขอให้แสดงความเขาเรียกว่าทุ่มเทกับมั่นใจกับตั้งใจหน่อยอะค่ะ เพราะเนี่ยจะมีใครบางคนคอยดูแลคอย support คุณในเรื่องราวของการเงินการใช้จ่ายต่างๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายด้วยความรอบคอบเนาะ อะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องตัดออกไปแล้วก็ balance เรื่องการเงินดีๆนะคะ คุณอาจจะมีในสิ่งที่เป็นเรื่องของการทำอะไรเพิ่มเติมก็ต้องจัดลำดับหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เราควรทำอะไรก่อนและหลัง เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะลังเลเพราะคุณลังเลแล้วคุณจะสับสน จัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ทำค่ะ แล้วก็ใช้ความทุ่มเทค่ะ เพราะทิศทางการเงินอาจารย์ก็มองว่าสามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์ต่างๆ ให้ผ่านพ้นในช่วงปีนี้ไปได้ แล้วก็จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องราวของการเงินอยู่ การใช้จ่ายเงินใดที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดออกไปนะ ใช้จ่ายในสิ่งที่ต่อยอดให้เราดีกว่าค่ะทิศทางการเงินยังไม่ค่อยสะพัดแต่ก็มีให้ใช้จ่ายนะสำหรับทิศทางการเงินของชาวราศีกันย์ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของความรักค่ะ คนมีคู่ได้ไพ่อัศวินถ้วย ช่วงเวลานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย คนรักของเราเนี่ยดูเหมือนกับว่ามีใครแบบหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจละกันค่ะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ หรือมีคนประทับใจในความเป็นตัวตน ในความเป็นตัวเขาหรือไม่ก็เป็นลักษณะของความรู้สึกดีๆ ที่ส่งมอบให้กับคนรักคู่ครองของเรา คนรักเรามีเสน่ห์ คนรักเราเนื้อหอมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คอยสังเกตดีๆละกันเนาะ แล้วก็พูดคุยกันด้วยความชัดเจนตรงไปตรงมา เพื่อความเข้าใจค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อย หวาดระแวงเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆ ก็ขอให้คุยกันด้วยความเปิดใจ ประคับประคองในเรื่องของสถานะด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะต่อให้มีใครเข้ามาหากเราชัดเจนซึ่งกันและกันความรักก็ไม่สามารถจะมีใครมาทำลายลงได้นะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าอัศวินถ้วยมาช่วงนี้ค่อนข้างจะเนื้อหอมและดูดีมีเสน่ห์ไปหมดเลยนะหรือไม่ก็ถูกอกถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องคอยปรับความเข้าใจกันเรื่อยๆนะแล้วก็ พูดคุยกันด้วยความชัดเจนจริงใจเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะผิดใจหรืองอนๆกันเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังนะคะคนโสดนะคะได้ไพ่เก้าไม้เท้าถ้าเก้าไม้เท้ามามองว่าช่วงระยะเวลานี้ทิศทางความรู้สึกความรักเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนคุณกำลังโฟกัสเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านการงานที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องลงมือทำก่อนเพราะฉะนั้นความรักสำหรับคนโสดค่ะชาวราศีกันย์ยังคงโสดต่อไปเนาะปีใหม่นี้ก็ฉลองความโสดไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของความรักแล้วกันนะคะโฟกัสเรื่องการงานการเงินก่อนแล้วกันนะต่อไปเรามาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายต้องระวังเลยค่ะเรื่องของอารมณ์อึดอัดใจอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็เพราะอาจจะหมายถึงว่ามีใครบางคนมาสนับสนุนมา support มาสปอนเซอร์เราอะมาอุปถัมภ์มาดูแล support ด้านการเงินมากมายอาจทำให้เราอึดอัดเพราะเข้ามาคอยควบคุมมาคอยบงการให้เราทำนั่นทำนี่ทำนู่น <coughs> ให้ได้ตามที่เขาต้องการอะ สร้างความอึดอัดใจกับสิ่งที่ได้รับมาเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์การแสดงออกละกันนะคะระวังเรื่องความผิดใจการอาจเกิดขึ้นได้นะคะ <coughs> แล้วก็ระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงค่ะ หากต้องเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยระวังเรื่องการเดินทางระวังอุบัติเหตุนะคะเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะไม่ว่าจะเป็นการเดินไปหกล้มหรือว่า <coughs> อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดมาก่อน หลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงเวลากลางคืนนะคะเป็นไปได้ก็ต้องรอบคอบนะคะใส่ใจในเรื่องของการเดินทางให้มากหน่อยละกันนะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ สถานการณ์โดยรวมแล้วเนี่ยทิศทางชาวราศีกันเนี่ยก็อยู่ในช่วงการเรียนรู้กับปัญหาไปพร้อมๆกับการลงมือทำแสดงแล้วก็ระวังเรื่องความอึดอัดใจรอบคอบในเรื่องการเดินทางแต่เรื่องการเงินจะมีคนคอยช่วยเหลือดูแลการงานก็ทุ่มเท ตั้งใจนะคะกับสิ่งที่เรียกเป็นโอกาสในเวลานี้จะทำให้ชาวราศีกันมีดวงชะตาที่ดีขึ้นได้ค่ะ <coughs> ก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์นะ กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับเข้าใจได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ ดีใจมาก
มันง่าย
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น1เหรียญ1ถ้วย1ดาบ1ไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ